ครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิก Pi Network ทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะครับครับก็อยากจะให้ดูเมนูนี้ครับหลังจากที่เราเข้ามาในหน้าขุดแล้วนะครับ ตรงนี้นะอย่าลืมนะตรงนี้เขามีแจ้งเตือนมานะครับ ตรงนี้แถบสีส้ม Mainnet Checklist ตรงนี้ครับเราต้องกดนะครับ ทุกคนต้องเข้ามากดดูนะครับ กดดูเพื่อจะตรวจสอบของเรานะครับ เพื่อจะตรวจสอบของเรานะครับ ตรงนี้เขามีข้อความมาครับเดี๋ยวผมแปลให้ดูก็ได้ครับ ข้อความนี้เขาว่ายังไงบ้างครับนี่ครับ เป็นนะครับข้อความสำคัญสำหรับผู้บุกเบิกที่ยังไม่ได้ย้ายนะครับ ที่ยังไม่ได้ย้ายไปยัง Mainnet ตรวจสอบขั้นตอนที่ 3 รายการที่ 3 ของรายการตรวจสอบ Mainnet เพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้ดำเนินการยืนยันแบบ 2 ปัจจัยหรือ 2 ขั้นตอนนะครับสำหรับ PI Wallet ของคุณแล้วนี่คือเป็นข้อกำหนดสำหรับการย้ายไปยัง Mainnet นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูครับ อันนี้เป็นรหัสของผมเองครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ที่สีเหลืองนี้ Mainnet Checklist นะครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วอย่างนี้ครับ กดไปก็เลื่อนดูครับข้อ 1 ถึงข้อ 9 นะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 9 อันนี้เขียวหมดแล้วก็คือปกติไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้คือพร้อมแล้วครับ สมบูรณ์แล้วนะครับ แต่นะครับกรณีที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับก็ผมทำรูปไว้สำหรับรหัสที่ยังไม่สมบูรณ์ ตัวนี้นะครับรหัสที่ยังไม่สมบูรณ์เขากดที่ Mainnet นะครับ สีเหลืองตรงนี้พอกดปุ๊บก็ไปหน้านี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ข้อ 3 เป็นสีส้ม ต้องแก้ไขข้อ 3 นะครับต้องแก้ไขข้อ 3 ให้จบนะครับด้วยการกดเข้าไปที่ข้อ 3 ครับเนี่ยกดเข้าไปในข้อ 3 เลย หลังจากนั้นมันก็จะไปหน้านะครับ ให้เราเอา24วลีเข้ามาวางในกระเป๋า ก็ไปคัดลอก 24 วลีมาวางแล้วก็กดยืนยันกระเป๋า หลังจากนั้นนะครับ วางเสร็จกดมาก็จะมาหน้านี้ครับ เขาบอกว่าให้ไปเอาเลข 6 ตัวนะครับ ที่อีเมลนี้มาใส่นะครับ แต่ละคนก็จะมีอีเมลที่ได้ทำการยืนยันกับตัวของ Pi Network แล้วนะครับอ่ะก็สลับหน้าจอไปครับ ย่อหน้าจอไปนะครับ ค้างหน้านี้ไว้นะครับ อย่าไปปิดนะครับ ค้างหน้านี้ไว้ แล้วสลับหน้าจอไปที่อีเมลครับ ก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนมาครับ กดเข้าไปที่อีเมลเลยครับ Pi Network ตัวนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ ก็นะครับก็จะเลื่อนหานะครับ เลื่อนหานะครับ ถ้ายังไม่เจอเลื่อนหานะครับ ก็จะเห็นเลข 6 ตัวของเรานะครับ ก็จัดการจดหรือจะคัดลอกมาก็แล้วแต่นะครับ กลับไปที่หน้าเมื่อกี้ครับ เอามากรอกใส่นะครับ หน้าที่เราค้างไว้ครับ เอามากรอกใส่นะครับ 106026 อะไรเนี่ยครับ กรอกเสร็จก็กดคำว่าส่งครับ ส่งสีม่วงนี้เลยนะครับ พอกดส่งปุ๊บก็จะโชว์ว่าสำเร็จแล้วครับ ขึ้นแบบนี้นะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้กากบาทปิดไปเลยครับ กากบาทปิดไป นะครับ แล้วก็ไปเข้าที่แอปขุดใหม่ครับ แอปขุดของตัว Pi Network นะครับ เข้าไปแล้วก็กดแถบสีเหลืองอีกครั้งหนึ่งเพื่อ recheck ครับ เพื่อตรวจสอบครับว่า ข้อ 3 ที่เราแก้ไปหายไหมครับ กดเข้าที่สีเหลืองอีกทีหนึ่งครับ กดตึ้งเข้าไปครับ ตัวนี้ครับก็เห็นไหมครับ เขียวเรียบร้อยแล้วครับ ก็สมบูรณ์แล้วครับสำหรับรหัสนี้ที่มีปัญหาอยู่นะครับ ครับเช้านี้ก็อย่าลืมนะครับ เข้าตรวจสอบกันนะครับ เข้าตรวจสอบกันเพราะทาง core team ของ Pi Network เขาแจ้งมาทุกรหัสนะครับ ที่หน้าขุดของตัวเอง ก็เข้าไปกดกัน แล้วก็ใครที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ใครที่มีปัญหานะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 9 มีปัญหานะครับ ก็ให้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะนะครับรับนะครับ PI Coin ในรอบต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ